คำเตือนโปรดใช้วิจรารญาณในการรับชมเพื่อเป็นแนวทางในการนำไปใช้เนื้อหาในคลิปเป็นการสับสนสลักกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นประเทศไทยเป็นการคำนวณและเก็บสถิตทางนิตศาสตร์ไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมายในทุกกรณีฝากกดไลค์กดกระดิ่งแจ้งเตือนกด s u b ส c r i b e กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจแก่เราด้วยครับขอบุณครับ สวัสดีครับเมื่อคุณเข้าสู่ช่อง u t u b e นะครับหวยโชคสิรษฐีหมือนล้านนะครับคุณกดปุ่มติดตามนะครับมันจะขึ้นคำว่าติดตามแล้วก็ปุ่มสั่นกระดิ่งนะครับที่รูปกระดิ่งแล้วก็กดเลือกทั้งหมดเลยนะครับแล้วก็กดเลื่อนดูนะครับจากบนลงล่างได้เลยนะครับว่าเราชื่นชอบและชอบในสูตรไหนนะครับแล้วก็กดไปที่รูปภาพไ้เลยนะครับแล้วก็กดรับชมรับฟังได้เลยนะครับเพื่อนําไปประกอบการตัดสินใจในสูตรต่างๆนะครับในการเลือกซื้อลอตเตอรี่นะครับเมื่อเสร็จแล้ว ฝากปุ่มกดไลค์ด้วยให้ผมด้วยเป็นกำลังใจซึ่งกันและกันนะครับขอบพรคุณมากสวัสดีครับมาพบกับสูตรหวยโชคเศรษฐีมาล้านะครับกับสูตรวิ่งบนวิ่งบน2นะครับโดยสูตรนี้เข้าตั้งแต่16เมษายน62นะครับฟังไม่ผิดเมษายน62กดติดตามนะครับเพื่อเต็มตัวเลขโดยสถิติเข้าตอนนีนะครับจาก66เป็น67วดครับุญาตเป็นตัวเลขครับ เป็นหกสิบเจ็ดนวดนะครับพยาเป็นตัวเลขมีสะดุดเล็กน้อยอยู่สองวัดน,นะครับก็มันจะยิงยาวนิดหนึ่งนะครับหกออหกสิบเป็นหกสิบเจ็ดลบสองนะครับก็เรามาดูวิธีการคำนวณก่อนว่าทำไมผมถึงจะนิยมนำเอาไปเทียบเพื่อให้เห็นรางวัลที่หนึ่งง่ายขึ้นครับมาดูครับผมขอย่นย่อยหเห็นเอ่าถึงเห็นตั้งแต่หนึ่งธันวาคมหกสามด้วกันนะครับที่ออกหนึ่งศูนย์ศูนย์เก้าเก้าสี่สองตัวลวออกแปดสี่ นะครับเพราะว่าเดจดสติมันจะยาวเกินเพราะตั้งแต่ปี62นะครับอ่าเรามาดูนะครับ1คูณ2ก็คือ2บวกด้วย0คูณ3บวกด้วย0บวกด้วย8บวกด้วย0คูณ2บวกด้วย0บวกด้วย3กลับไปครับบวกด้วย4กลับไปบวกด้วย9 2 18บวกด้วย8บวกด้วย8 3 24บวกด้วย4บวกด้วย8ครับบวกด้วย4 3 2บวกด้วย2บวกรวมกันครับ บวกก่อนนะคูณเสร็จแล้วก็มาบวกรวมกันได้เท่ากับ 81. 81 81ผมนำค่าหลังมาบวกนะ81 81บวก5เป็น86ใสบ่6 6วก1นงขงที่เป็น7 7บวก3คงที่เป็น10ใส่0 0คูณ3ได้0 0บวก1ได้1 1บวกหนงที่ได้2ได้6 70จ็ดศูนยครับหกเจ็ดศูนครับสิบหกนาคม16บหกนาคมครับออก 30 3ามศูนยรับเลข0ย์เข้ามาหลัก10บหลังวันที่1ครับต่อมาครับ16 1หกสิบหกตัวคําำนวณวิ่งบนออกก็ได้เจ็ดแปดหนึ่งสามสี่้าเจ็ดแปดหนึันนะครับเจ็ดแปดหนึเครับเลข8ปกรับเข้ามาตำแหน่งของหลักหน่วยลหลังวันที่1ครับ30มสิบตัวคําำนวณวิ่งบนได้ 7จ็ดแปเช่นกันครับเจ็ดแปดหนึ่งสามสี่ห้าเจน้านะครับเลขหาครับเข้ามาตำแหน่งของหลักหน่วยลงวัลที่หนครับสิบเมะกราคมหกสี่นวณวิ่งบนออกมาได้หกเจ็ดศูนย์ศ่อกเจ็ดศูนย์ศูนย์หนึสครับเรามาดูหกเจ็ดองเลขศูนย์ตัวเขจ็ด้ามาสตัวบนครับห่งกุมภาพันธ์หกสี่นวณวิ่งบนออกมาได้ศูน 014234 0 1 4 2 3 4มารับเราดู014234นะเรามาดูนะครับ0 1 0 1 4 2 0 1 4งศูนย์นะครับเลข0กับเลข3เข้ามา2ตัตบนครับ16กุมารันธก64 16กุมาพันธ์64คำนวณวิ่วนออกมาได้781345ดหนึามาดดามาครับเดูนะ7 8 1ด4 5รีับเลข5้าข้าหลักร้อยครับเลข3 เข้ามาเข้ามาครบเลยครับ538ครับ1มีนาคมหนึมีนาคม6กสมหนาคมหกสี่คำนวณวิ่งนออกก็ได้6 7 0จ็ดศูนยครับหกเจ็ดเลข2เข้ามา2ตัวบนครับ16บหกีนาคม6 4สี่คำนวณวิ่งนออกก็ได้3 4มสี่3จ็ดหนึ่เครับ,นน 3. 3รบลำับสาดหนึ่งสองนะครับเลขเจ็ดครับ เข้ามาตำแหน่งของหลัก10รหังวันที่1ครับเลข2เข้ามาหลักร้อยหอังที่1ครับ1เมษายน6 4คำนวณยืนออกมาได้อันนี้หลุดที่มันหลุดไปหลุดครั้งที่1นะครับ16เมษายน64คำนวณยืมวนออกมาได้3 4มสี่3 4 7 1 2 3าี่สาครับเรามาดูนะครับ3 4 7 1ี่เสาเลข7เข้ามาหลัก10รองวัที่1ครับเลข2เข้ามาค,บ,คบเลยครับ2 7, 2ครับ2พฤษภาคม64 คำนวณนิ้งบอออกมาได้2องสามหกแปดเสองามดเก้าย์ครับเรามาดู2องสามหกนย์ 90, นะสองสามหกดเกนะครับเลข9ครับเข้ามาตำแหน่งของหลักหน่วยในวันที่1ครับ16บหกพฤษภาคม64คำนวณนิ้งบอออกมาได้8ปดเก้าสองหก็ดแดแปดเ้าสองห็ดแดครับเรามาดู8ปดเก้าสองหเจดปดเลข9้า เลขเจ็ดเลขสองเข้ามาคบเลยครับสต่อรองที่หนึ่งครับหนบึ่งมิุนายนหกสคำนวณวิบวนออกมาได้เก้าศูนย์สามเก้าศูนย์หนึ่งเก้าศูนย์สามเก้าครับเราดูเก้าศูนย์เนะครับเลขหเข้ามาตำแหน่งของหลักหน่วยรางวัลที่หนครับสิบมิุน,น,น 2, 8, 2, 8, 90, ายนหกสีคำนวณวิงวนออกมาได้สองสามหกแปดเก้าศูนย์สองสามหกแปดเาศนับเดูอ๋อรู้สึกจะหลุดเป็นครั้งที่สนะครับเพราะว่าหกสิบเอ็ดงวดหลุดสองงวดนะครับก็คือหล นะครับต่อมาครับ1กรกฎาคม6กสีำนวนยี่งวอก็ได้014 2 3 4 0 1 4 2 3 4อครับดับดูศู4 2์4เลข2ครับเข้ามาตำแหน่งของหลักสิบหลักลที่1ครับต่อมาครับ1ิกรกฎาคม6กสนวนิ้อนออก็ได้7 8 1 3 4 5 7 8 1 3 4 5ครับลําดู7 8 1ด4ครับเลข1เข้ามาตำแหน่งของหลักหน่วยหลัลที่1ครับ 1>, 1สิงหาคม64ครันอนิ่งวนาดอกก็ได้347123 347123ครับหับมาเดยนะ343471223นะครับเลข7เข้ามาตําแหน่งของหลักร้อยรอที่1ครับ16สิงหาคม64คำนวณวิ่งวนออกมาได้892678 892678ครับ892678เลขเลข7เข้ามาตําแหน่งของหลัก10รอยที่1ครับ หกันยายน64คำนวณวิ่งวนออกมาได้สามสี่เจ็ดหนึ่งสามเจาครับเรามาดูสามสี่เจ็ดเลขสาเข้ามาหลักสิบสอันที่หครับสิกันยายนหกสี่คำนวณวิ่วลออกมาได้ศูนย์หนึ่งสี่สาครับเรามาดูเลขหเข้ามาตำแหน่งของหลักร้อยหลักหน่วยสงวันที่หครับหตัวลาคขหกคำนวณวิ่งวออกมาได้ห้าหกเก้าเจด้าห้าหกเก้าเครับเรามาดู 5้าห้าหนะครับเลข7ครับเข้ามาตำแหน่งของหลักสิบสองที่1ครับ16ตัวเลาคม6หกสี่ 64, คำนวิมนกอกไม้สกแปด้2 3 6ยน 1, ยน 64, ออ์สองสามหก 95, 95, นะครับ2 3 6สามห1แศูนิพฤศจิกายนหนึพฤศจิกายนห4ออก0ูนย์สี่ห้ตัวล่างออก95 95ห้้แตครับรับเดีนะครับ เลขศูเข้ามาหลักร้อยลัวัที่หครับเลขสามเข้ามาหลักสิบลักวัที่1ครับต่อมาครับหนึ่เกิกสี่ครับหนึ่งสเกินศูนย์ส้าศูย์สามเนยัวลงเกาครับคำนวณในส่วนของออในส่วนของวิ่งเลขวิ่งวิ่งบนออกมาครับได้เจ็ดแปดหนึ่งสามสี่ห้เจดแปดหนึ่งสามสี่ห้าครับเราบาันทะึกนะเจ็ดแปดหนึ่มส้าใช่ไหมเราบาันทนะ สิบหกกออก0ูนย์สาตัวล่างออก57ครับ57าเจ็ดเจ็ดหกหใช่ปะเราไปดูทีละตัวนะเลขเจ็ดครับเข้ามาตำแหน่งของหลักร้อยล้วันที่หงครับเ1นึเข้ามาตำแห,ห,หน,น 1, าา่งของหลักหน่อยวันที่หนึ่งครับเข้ามาหลักร้อยแล้วก็หลักหน่อยลาวันที่หนึ่งครับเข้ามาหัวท้ายเไ,ไหมสิบก้หนึ่6หก สิบหกพิกัหกครับศูนย์สามสองเ่งงตัวออก57นะครับคำนวณในส่วนของหลักร้อยบนได้236สามหกสองสามหกแปดเา์หแปดนครับลองดูนะสองสามหก้าศูนย์หนึ่ันวาหนงธันวาคมหกสี่ออก0 7 0 258 2็ดองห้างตัวลออก82 เลข2เข้ามาตำแหน่งของหลักร้อยรางวัลที่1ครับเลขแเข้ามาตำแหน่งของหลักหน่วยรางวัลที่1ครับต่อมาครับ1นธันวาคมหกครับ0 7, 7, 2, 5, 8, 2, ูนย์เ 8, 2็8เจ็ออก้ปดครับ0คูณ2ได้0ก็คือ0ย 7, 3, 21, บ 1, บบ์บวกด้วย73็ดี่บเอ็ดบวกที่1เข้าไปครับบวกด้วย8ปครับบวกด้วย7จ็ดอบวกด้วยส บวกด้วย0บวกด้วย9บวกด้วย428บวกด้วย8บวกด้วย8 2 6 8 3 24บวกด้วย4บวกด้วย4อีกครั้งครับบวกด้วย1 3, 3. บวกด้วย3บวกรวมกันได้เท่ากับเท่าไหร่เอ่ย41เท่ากันไหม41 41บวก5เป็น46ใ6 6บวก1ของที่เป็น7 7บวก3ของที่เป็น10 0 0คูณ3ได้0 0บวก1ของที่ได้1 1บวก1ของที่กั้งสุดท้ายได้2ได้6 7 0 6 0 1 2 6 7 0 0 1 2ครับเอามาดูกันต่อ16ธันวาคมครับ1ธันวาคม64ครับคำนวณได้6 7 0 0 1 2 หกเจ็ดครับเรามาดูนะสิบหธนวคม6 4ครับออก6กสามเก้าสองสองัแล้วเอาแปดสามนะครับเลข2เข้ามานตำแหน่งของหลงักร้อยลราัาที่1ครับต่อมา16บหธนวคมหกครับหกสามเก้าสองสาัแล้วแปดสากคูณสองท่ากับสิก็คือ2บวกด้วยี่เก้าก็สองแปดเ้ายี่สิบเก้าสาม บวกด้วยเจ็ดบวกด้วยแปดบวกด้วยศูนย์คูณสองบวกด้วยศูนย์บวกด้วยเจ็ดบวกด้วยเก้าบวกด้วยสี่สองแปดบวกด้วยแปดบวกด้วยเจ็ดสามยี่สิบเอ็ดบวกด้วยหนึ่งบวกด้วยห้าบวกด้วยสองสามหกบวกด้วยหกบวกรวมกันทด้ไร่ครับได้เท่ากับเท่าไหร่เอ่ย ห้าสนะิบสามเลคำนวณทวนผมมาด้วยนะครับห้าสิบสามห้าสิบสามบวกห้าคงที่เป็นห้าสิบแปดเศษแปดแปดบวกหนึ่งคงที่เป็นเก้าเก้าบวกสามเป็นสิบสองเศษสองสองคูณสามเป็น 6บวก1คงที่เป็น7 7บวกหนงที่เป็น8อ่ะนะครับได้8 9ดเก้าสองหกเจปดแปาธนคม6 4สี่คำนวณวิ่งบนออกมาได้แปดเก้าสองหกเจ็ดแปดแ้าสองหกเจ็ดนะครับเรามาดูนะครับสามสทนวคม6 4ครับออก8ปดเก้าแปเตัวล่สามหก เลข6กับเลข8ครับเขาวิ่งเข้ามา2ตัวบนเลยนะครับต่อมา30ธันวาคม64ครับ8คูณ2เท่ากับ16บวกได้6บวกด้วย9 3้าบวกด้วย7บวกด้วย3บวกด้วย5 2 1สบวกได้0นย์บวกได้1ครับบวกด้วย9บวกด้วยห้า0ก็คือบวกได้0ยบวกด้วย4ี่2บวกด้วย2บวกด้วยสี่ บวกด้วย93 27สาบวกด้วยเครับบอกคำกันได้เท่าไรครับกดกคริดเลขเลยได้เท่ากับเท่าไรครับ39มเ้าท่ากันไหมอ่ะกดกคริดเลขได้นะครับไม่ใช่ดูผมอย่างเดียวนะ39มสิบเวกห้าบเก้วกหเป็น44ใสิบ่4สบวกหนึ่งขงที่เป็น5 5บวก3คงที่เป็น8 8คูณ3 8 3 24บวกได้4 4บวก1คงที่เป็น5 5บวก1คงที่เป็น6อ่ะได้เด่นบน17มกราคม65ครับออก8 8 0 1 5 9 2ตัวล่างออก9 2นะครับเลข5ครับเข้ามาตำแหน่งของวิ่งเข้ามาตำแหน่งของหลัก10หลังวันที่1ครับ นะครับสิบเจ็ดมกราคมหกห้าครับแปดแปดศูนย์หนึ่งห้าเก้าสองตัเราออกเก้าสองครับแปดสองสิบหกก็คือบวกไปหกบวกด้วยศูนย์คูณสามบวกด้วยศูนย์นะบวกด้วยเก้าบวกด้วยเจ็ดสองสิบสี่บวกด้วยสี่นะบวกได้หนึ่งครับบวกด้วยหกครับบวกด้วยห้าสองสิบบวกด้วยศูนย์นะบวกด้วยสองสามหกบวกได้หกครับแล้วก็บวกได้หนึ่งครับ บวกด้วยเก้าสายบดบวกได้เจดนะครับกดเครื่องคิดเลขเลยครับได้เท่าไหร่ครับเอาให้ถูกนะเออถ้าถูกถ้าถ้ากดผิดอีตัวเลขเพี้ยนเลยนะเออแต่ละสูตรของมันอนะ่ะได้เท่าไหร่ครับสี่สิบไหมถ้าไม่เก่งชาวเลขกดเครื่องคิดเลขนะสี่สิบบวกห้าเป็นสี่สิบห้าะครับห้าบวกหนึ่งของที่เป็นหกครับ หกบวกสามเป็นเก้าครับเก้าคูณสามเก้าสามยี่สิบเจ็ดเจ็ดบวกหนึ่งคงที่เป็นแปดแปดบวกหนึ่งคงที่เป็นเก้าได้ห้าหกเก้าเจ็ดแปดเก้าครับ 1กุมภาพันธ์หกหครับออก9 4 4 3 0 8 2สี่าอตัวละออก30นะครับเราก็มาดูนะครับตัวเลขใหญ่นะครับ3ามสามศูใช่ป่ะนี่ครับเลข8ครับเข้ามาตำแหน่งของหลักหน่วยรางวัลที่1ครับต่อมาครับต่อมา1กุมภาพันธ์หกหครับ9 4 4 3 0 8 2สีตัวละสามศนะครับ9ก้าคูณสเท่ากับสิก็คือ8บวกด้วย4 3่สบวกได้2 บวกด้วย3บวกด้วย9 2 18บวกด้วย8เข้าไปครับบวกด้วย2บวกด้วย1บวกด้วย5 2 10ก็คือบวกได้วย0บวกด้วย0คูณ3ก็คือบวกได้ศนย์เข้าไปนะครับบวกด้วย4ครับบวกด้วย5 35บวกด้วย5เข้าไปครับเป็นเท่าไหร่ครับเป็น ผลรวมได้เท่ากันไหมครับเท่ากันไหมตรวจสอบด้วยนะครับได้เท่ากับ33 33ครับ33บวก5คงที่เป็น38จสไม่ใส่8ครับตัวแรก8บวก1คงที่เป็น9 9บวก3คงที่เป็น12ใส่2 2คูณ3เป็น6ใส่6 หกบวกหนึ่งของที่เป็น7จ็ดส่เบวกหนึ่งที่ทเป็นแปส่ 7. 7สสครับได้แปดเก้องหกเจ็ดแปดครับแปดเก้าสองหกเจ็ดแปดเรามาดูนะครับสิกุมภาพันธ์หกหครับอ่าคำนวณอ่าวิ่งบนได้5 6 9หกเก้าเจ็าหครับเรานนมีนาคมหกห้าครับออกศูนย์หกหาศางตวงย์เวิ่งบนใช่ไหมเลข9กข้าเ็เลขคเห็นไหมครับเลขเ้ามาหลับก,ก็อเลขค่ามาหลักหน่วยนะครับรางมาที่ห ผมใช้นํามาเทียมนี้แหละนะหนึ่งมิลลิกรัมบวกห้ครับศูนย์สองหนึ่งเก้าศูนย์ห้าสองเก้าศูนย์เจ็ดศูนย์คูณสองบวกได้ศูนย์หนึ่งคูณสามบวกได้สามเข้าไปบวกด้วยศูนย์บวกด้วยสองสองสี่บวกได้สี่บวกด้วยหกครับบวกด้วยสี่บวกด้วยสองสองสี่บวกได้สี่เข้าไปบวกด้วยสามสามเก้าบวกได้เก้าบวกได้หกบวกได้หนึ่งคูณสามบวกได้สามของผมบวกได้เท่าไหร่ครับของคูณด้เท่าไหร่ฝึกคำนวณด้วยกันนะครับผมได้สามสิบเก้า ่อนผมคำนวณผิดนะคุณดูด้วยสามสิบเก้าบวกห้าสามสิบเก้าสี่สิบสี่เอ็ดสี่สองสสามสิบสี่เป็นสี่สิบสี่ใช่ไหมใส่สี่สี่บวกหนึ่งคงที่เป็นห้าห้าบวกสามของที่เป็นแปดแปดแปดสาแปดคูณสามแปดสาแปดสามยิบสี่ใส่สี่สี่บวกหนึ่งที่เป็นห้าห้าบวกหนึ่งที่เป็นหก ได้สี่ห้าแปดสี่ห้าหกครับนำเอาไปเทียบเลยนะครับผมชอบการนำเทียบนี้แหละอืมอันนี้คือความชื่นชอบส่วนตัวนะครับก็มาแบ่งปันกังไงล่ะครับนะอันนี้เป็นสูตรของวิ่งบนวิ่งบนสูตรที่สองนะครับส่ตีนหกสิบเจ็ดวดลบสองนะครับฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับอยากรวยต้องดูหวยโชคเศรษฐีมาล้านครับสวัสดีครับกดติดตามด้วยนะ どっち